สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนักธนูแรงเอฟเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มตัวหนังสือแห่งความมืดตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวหนังสือแห่งความมืดนะครับ ก็จะเป็นหนังสือ skill นะครับ ที่เราจะใช้ในการเรียน skill Dark Power นะครับ แล้วก็ตัว skill Dark Power นะครับ ก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างนิยมใช้กันนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือก็ค่อนข้างมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว skill ที่นิยมนะครับ ก็จะเป็นตัว Soul Hunter นะครับ จะเป็น skill เคียวที่เอาไว้โจมตีพวก monster หรือว่าบอสนะครับ ที่ค่อนข้างแรงนะครับเลยนะครับ skill นี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว skill Eternal Nightmare นะครับ จะเป็นตัว skill buff นะครับ จะเป็น buff เจาะเกราะนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็จะพาไปจุดฟาร์มกันครับ สำหรับจุดฟาร์มนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงที่จัดงานฮาโลวีนนะครับ แล้วก็เราเข้าไปที่บทที่สามกันเลยนะครับ ก็จริงๆสำหรับตัวฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีอยู่แปดบทนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะเคลียร์อยู่ถึงบทที่สามนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะมาคุยกับตัวนี้กันนะครับ นะครับ แล้วก็เรากดที่เกมสำรวจคฤหาสน์นะครับ สำหรับตัวกติกาในการเล่นนะครับ อันนี้เราก็สามารถกดดูที่กติกาได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะแนะนำการเล่นให้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะกดที่เริ่มมินิเกมเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เรากดเริ่มมินิเกมนะครับ เขาก็จะส่งเรามาที่คฤหาสน์นะครับ อันนี้เราก็ต้องสำรวจตามคฤหาสน์นะครับ เราสามารถเข้าไปตามประตูต่างๆนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นแสงสีฟ้าๆตรงนั้นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัววิญญาณนะครับ หรือว่าตัวผีนั่นเอง ซึ่งถ้าเราโดนตัวผีจับนะครับ เราก็จะถูกส่งกลับไปที่ห้องโถงนะครับ แล้วก็ของที่เราเก็บมานะครับ ก็จะหายไปหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นแสงนะครับ ก็จะมีพวกอของต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ แล้วก็อาจจะมีตัวหนังสือแห่งความมืดอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องสุ่มกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Jack Off นะครับ ตัว Jack Off นี่ก็เอาไว้สร้างพวกอาวุธ พวกชุดอะไรแบบนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจห้องเรียนนะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถ แอบดูผี ผ่านข้างประตูแบบนี้ได้นะครับ ว่าเราไม่รู้ว่าผีมันจะมาตอนไหนนะครับ เอื้อ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ผมก็จะโดน ผีจับนะครับ ถ้าเราโดนผีจับเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ตรงที่ห้องโถงตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวผีนะครับ มันจะมีอยู่สองสีนะครับ ก็จะเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็ตัวสีม่วงนะครับ สำหรับตัวผีสีฟ้าก็อาจจะเดินช้านิดนึงนะครับ เราก็อาจจะเล่นง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นตัวผีสีม่วงก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็เดินตามหลังผีมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตัวห้องสมุดนะครับ สำหรับตัวห้องสมุดนะครับ เราก็ต้องเอาตัว หนังสือนะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาตัวหนังสือมาวางแล้วก็ เราจะสามารถเคลียร์ quest นี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีหนังสือเราก็ ไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับ แต่ในการ เคลียร์ของ อ่า อีเวนต์นี้นะครับ ในคฤหาสน์ตรงนี้ครับ เราสามารถเคลียร์ได้อยู่สามแบบนะครับ ก็คือ เราสามารถ เคลียร์โดยการที่ เราเอาหนังสือไปคืน หรือว่าเคลียร์โดยการที่เราเอาดาบ ไปคืนให้กับตัว อัศวินนะครับ ที่เป็นเกาะอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ แล้วก็จะมีการเคลียร์โดยการเอา น้ำนะครับ มาดับเตาไฟตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลียร์อีกแบบหนึ่งนะครับ เอื้อ ผีวิ่งมา อันนี้เราก็ จะเดินตามหลังผีกันไปนะครับ แล้วก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับผีมันก็จะเดินกลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ เราจะเอาตัวถังน้ำนะครับ มาตักน้ำในตรงนี้นะครับ ในก๊อกตรงนี้ครับ เพื่อจะเอาไปดับตัวเตาไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเอาดาบนะครับมาให้ตัวอัศวินตัวนี้ครับเพื่อจบ quest ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัว item ที่เราต้องหาจะเป็นตัวหนังสือ หรือว่าเป็นตัวถังน้ำนะครับหรือว่าเป็นตัวของดาบนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกันครับ เพราะว่าชั้นแรกน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะครับก็จะเป็นตัวชั้นสองนะครับ ชั้นสองเนี่ยก็ ต้องระวังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเพราะว่า มันจะมีผีทั้งหมดสองตัวนะครับ อ๋อนี่ไงอันนี้ก็จะเป็นตัวขวานประหลาดนะครับ สำหรับตัวขวานประหลาดนะครับเราก็จะใช้ในการ ทำลายแผ่นไม้นะครับที่กั้นห้องอยู่นะครับ อันนี้ก็ สังเกตดีๆนะครับ มันอาจจะมี ของอยู่จุดไหนจุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นผีที่อยู่ข้างนอกนะครับ หลังจากที่เราเห็นว่า ตัวผีมันเดินไปแล้วนะครับ เราก็เดินออกมากันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือหลอกนะครับหนังสือหลอกก็เอาไว้ใช้ในการ ทำ quest หรือว่าทำตัว อีเวนต์นี่ครับ สำหรับบทอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัววิกผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ แอบดูผีนิดนึง อยู่ทางนี้หรือเปล่า จึ๊บหลบก่อน ผีอยู่ตรงนี้ รีบเข้าห้องก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวผงถลุง หนังสือหลอก ก็เป็นของ quest นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือหลอกเหมือนกันครับ เดี๋ยวนะ นะครับผีมันไปอยู่ตรงนั้นสองตัวแล้วครับ แล้วก็ เดินไปก่อนนะครับ อันนี้เราจะกลับมาชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมี จุดที่เป็นห้องที่มีไม้กั้นอยู่ครับ เราจะเอาตัวขวานครับ ไป ทำลายตรงที่เป็นไม้กั้นตรงนั้นนะครับ นี่ครับ เราก็ใช้ขวานจัดการไปเลยนะครับ แล้วก็แผ่นไม้ก็จะถูกทำลายนะครับ อ๋อ นี่ครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นตัวหนังสือแม่มดมาแล้วนะครับ แล้วก็ จากนั้นครับ หลังจากที่เราได้ตัวหนังสือแม่มดแล้วครับ เราก็ต้องหนีผีนะครับ แล้วก็เอาตัวหนังสือนี้ครับ ไปคืนที่ชั้นวางนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเอาหนังสือคืนนะครับ ตัวชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะโผล่ออกมา แล้วเราก็จะสามารถเคลียร์ quest ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เราเคลียร์ quest เรียบร้อยแล้วครับ ตัวหนังสือแห่งความมืดนะครับ มันก็จะสุ่ม อ่า สุ่มได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้อง เดินสำรวจคฤหาสน์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะได้ในรอบไหนสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพวก กันเสื่อมนะครับ อันนี้ก็เอาไปขายได้นะครับ หรือว่าเอาไปตีอาวุธก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัววิกผมนะครับ โซเอ อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือหลอก หนังสือหรือ แล้วก็หนังสือเลี้ยงนะครับ ก็จะใช้ในการ ทำ quest ต่างๆนะครับ ของฮาโลวีนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Jack Off นะครับ สำหรับตัว Jack Off ก็เอาไปสร้างของที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเป็นของที่เป็นอาวุธ หรือว่าเป็นชุดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Jack Off นี่ก็เอาไปขายได้เหมือนกันครับ มันก็มีราคาเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สำหรับตัวหนังสือแห่งความมืดนะครับ เราก็จะไป drop จากการที่เราไปเก็บตามจุดที่เป็นแสงสีฟ้าๆนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการสุ่ม drop นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะครับว่า แต่ละคนโชคดีโชคร้ายแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าโชคดีมากก็อาจจะฟาร์มได้หลายเล่มนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้หรือเอาไปขายก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ